ก็ในคลิปนี้ครับผมจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ได้ดูทาสสุดแกร่งกับหน่วยป้องกันอสูรซีซั่นสองตอนแรกถึงตอนที่สองว่าจะเป็นยังไงในตอนแรกและตอนที่สองมันดีไหมสนุกไหมอะไรยังไงหรือเปล่า ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็สวัสดีครับอยู่กับช่องโอ๊คนะจ๊ะก็ในคลิปนี้ผมอยากพูดมากเลยผมอยากทำสักนิดสักหน่อยละกันกับความรู้สึกที่ได้ดูทาสสุดแกร่งกับหน่วยป้องกันอสูรซีซั่นสองก็ตอนแรกถึงตอนที่สองก็ฉายไปแล้วที่ผ่านมาตอนแรกอะถึงตอนที่สองคือผมคิดว่าจะทำแค่รีวิวแค่ตอนแรกอย่างเดียวนะแต่ว่าผมลืมไงเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอาสองตอนละกันก็ตอนนี้ยังฉายอยู่ก็อาจจะมี spoil ด้วยนะครับก็กลับไปย้อนดูกันก็ได้นะครับหรือถ้าในบางสิ่งบางอย่างที่ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับก่อนที่จะไปเริ่มดูเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับไปเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็ในตอนแรกก็ฉายมาแล้วผ่านมาหนึ่งสัปดาห์จากแอปแดงและแอปอื่นๆที่มันฉายในเรื่องนี้นะแอปฟ้าเขียวแล้วก็เว็บเถื่อนที่พวกเราไปดูอะไรที่ไม่มีโซ่แห่งศีลธรรมอะนะ พวกหื่นหรือผมอยู่ในนั้นด้วยแหละมาดูอันที่ไม่กันอะไรอะหนุ่มนมสิบแปดบวกอะไรก็ว่าไปก็ความรู้สึกที่ดูแค่ตอนแรกอย่างเดียวนะสำหรับผมมันดูธรรมดาไปนิดนึงนะแต่ก็โดยรวมก็โอเคมากแล้วแล้วก็ไปทางดีซะส่วนใหญ่ไม่ถึงขั้นภาพนิ่งลวดลายนี่ต่างจากซีซั่นแรกเลยนะคือซีซั่นแรกอะแค่ตอนแรกอย่างเดียวนะคือมันดีมากเลยนะกว่าจะรอแค่ปีสองปีแต่ก็ไม่ขนาดนั้นอะ ไม่เหมือนไอ้บางภาคบางภาคหนึ่งอะที่มันมีไอ้โลนอะกว่าจะรอตั้ง ห้าหก ปีแหละบางตอนมันยังไม่โผล่มาเลยสักนิดแถมยังภาพนิ่งแบบทั้งตอนไปอีกอะเออบางตอนอะนะพอพอแต่ภาคหนึ่งมันจะมีตัวสามมิติอยู่แล้วแหละเพื่อให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นแต่ภาคสองก็โอเคเลยนะไม่แย่สิ่งที่ดีคือการอ้างอิงจากมังงะก็ทำออกมาได้ดีเลยนะ แล้วก็ฉากที่สิบแปดบวกที่มันเปลี่ยนไปอะนะแต่ว่าคราวเนี้ยเป็นโซ่ขาวคือซีซั่นแรกจะเป็นหมอกใช่ไหมส่วนซีซั่นเนี้ยคือเป็นโซ่คือมันไม่ต่างอะไรเลยนะแล้วก็เปิดตัวหัวหน้าหน่วยแต่ละคนทั้งหมดก็คนที่อ่านมังงะก็รู้ดีอยู่แล้วแล้วก็ผมด้วยเช่นกันคือจริงๆถ้าดูแค่ตอนที่หนึ่งมันมีหลายฉากที่ส่วนใหญ่เนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะแต่ถ้าสำหรับผมคิดว่าฉากที่ดีที่สุดคือฉากมิระกับเคียวกะเนี่ยชนหนุ่มนมอ่ะกับที่หลังใช้งานยูกิกลายเป็นคนเสร็จแล้วใช่ไหมเคียวกะเนี่ยก็ให้รางวัลต่อหน้าเรนรางวัลก็เหมือนแบบป้อนหนุ่มนมของเคียวกะเนี่ยให้ยูกิกินอ่ะเออคือมันมีมากกว่านี้อีกนะอ่ะหรือเรนเนี่ยแค่ตอนแรกคือเรนคือเก็บทั้งแก๊งไปแบบสบายๆชิวๆอ่ะสี่หรือห้าลุมหนึ่งมั้งกลายเป็นหนึ่งลุมมาสี่หรือห้านั่นแหละฉากต่อสู้ก็โอเคใช้ได้เลยนะคือตอนแรกคนอื่นยังไม่ได้พลังของเซเลบไงถ้านอกจากเคียวกะแล้วก็ตัวหลักอะนะก็ปูบทมาให้น่าติดตามแล้วก็ตอนต่อไปว่าจะเป็นแบบไหน ด้านนักพากย์ผมว่าทำออกมาดีดีแล้วก็มีเสน่ห์เลยนะ บางคนก็พากย์แบบน่ารักน่ารัก หรือบางคนเนี่ยพากย์พากย์แบบดุดันอะไรก็ว่าไปอย่าง เรื่องการพากย์เนี่ยถ้าเอาแบบจริงๆผมผมอวยนะ ถึงแม้จะในเรื่องเนี่ยจะพากย์แบบไม่หมดบางคนอะ สำหรับผมนะ เต็มสิบไม่มีหัก คือพากย์ได้ดีเลยนะ ที่ชอบที่สุดก็พากย์เลนเนี่ยแหละ ผมโคตรชอบเลยอะคือเลนนี่ดีทุกอย่างเลย ส่วนตอนที่สองก็เริ่มเคลื่อนไหวบ้าง เนจังก็ใช้พลังสเลปเพื่อตรวจสอบทุกที่ แต่หลังจากกลับร่างคนเนี่ย ยุกิเนี่ยเหมือนข้างบนมีอะไรแปลกๆลงมา สุดท้ายก็เลนนี่แหละ สรุปสรุปเรียบร้อยเลย รู้เลย ยุกิก็โดนเคียวกะลงโทษทันที เพราะสบตาบ่อยด้วยไง แล้วก็ท้ายตอนก็มีทั้งหน่วยเจ็ดแล้วก็หน่วยหกเนี่ยเพื่อมารอยืนต้อนรับหน่วยห้า มาฝึกอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็เปิดตัวคุณยาคุโมะพร้อมทั้งแก๊งอีกสองคน ก็ไล่เคียวกะแล้วก็เทนกะแล้วก็จบตอนที่สองสำหรับผมผมคิดว่าตอนหน้าเนี่ยยูกิน่าจะให้คุณยาคุโมะเนี่ยมาขี่หลังมั้ง แล้วก็ได้ร่างใหม่อ่ะ ไอ้ร่างเนี้ย อะนะ ก็เราดูตอนที่สามอีกทีละกันนะครับ ตัวละครหัวหน้าแต่ละหน่วยทำอะไรบ้างในสองตอนนะ ไม่ว่าจะเป็นโคโนมิหน่วยที่หนึ่งก็ ไม่ได้มีอะไร แค่แนะนำตัวแล้วก็รับช่วงต่อจากริคุเฉยๆ มิระหน่วยสองก็แค่ชวนหนุ่มๆในตอนแรกอ่ะก่อนเข้าประชุม เบลหน่วยสามก็โดนแกล้งแล้วก็โดนคุณยาคุโมะเนี่ยแกล้งแล้วก็กลายเป็นตัวตลกของเรนเฉยเลย แล้วก็กากสุดมั้งในหน่วยสามอ่ะ แล้วก็คุณยาคุโมะหน่วยที่ห้าก็แกล้งเบลนั่นแหละในตอนแรกอ่ะ แล้วก็โผล่มาช่วงท้ายในตอนที่สองทั้งแก๊งหรือว่าทั้งหน่วยดีกว่าอ่ะเทนกะหน่วยหกแน่นอนช่วยหน่วยที่เจ็ดแล้วก็ช่วยเอาบะพี่สาวของยูกิ คือความเป็นจริงเทนกะชอบยูกิอยู่แล้วแหละ ในเรื่องส่วนตัวนะเคียวกะหน่วยเจ็ดก็ต่อสู้แล้วก็ใช้สเลฟหรือยูกิเนี่ยจัดการอสูรต่อไป วาวาลาหน่วยแปดก็เฉย ฟูบุกิหน่วยเก้าก็คุยนิดหน่อยแถมเป็นแม่ของยาจิโฮะแล้วก็ฮิมาริ และเรนหน่วยสิบ ก็เด่นกว่าทุกคนอยู่แล้วแหละ สมละคือผมไม่ต้องเอ่ยก็รู้อยู่แล้วอะถ้าดูมาแล้วอะสองตอนอะ เพลงเปิดแล้วก็เพลงปิด เพลงเปิดผมว่ามันใช้ได้เลยนะ แล้วก็เพลงปิดเนี่ยโอเคเลยนะ แถมให้นักพากย์เรนเนี่ยร้องเองด้วย โดยรวมทั้งหมดเนี่ยสำหรับผมของซีซั่นนี้มันน่าสนใจและก็น่าติดตามต่อไป ส่วนคะแนนผมให้แปดเต็มสิบอะนะ คือมันดีขึ้นอีกได้ แต่ตอนนี้ให้เท่านี้ไปก่อน แล้วก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับความรู้สึกที่ได้ดูทาสสุดแกร่งกับหน่วยป้องกันอสูรซีซั่นสอง ตอนแรกถึงตอนที่สอง ซึ่งถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ